น้าโรงเรียนสตรีแห่งหนึ่งในจังหวัด ทั้งสองคนพูดคุยถึงอนาคตที่จะเกิดขึ้น ความรักที่สาวน้อยมีให้เขาเปี่ยมล้นไปด้วยความเสน่หา แม้ต้องยอมแลกกับทรัพย์สินที่มี ด้วยความเชื่อใจในตัวของชายคนรักคำว่าคนคนเดียวกันสำหรับเธอแล้ว แฝงไปด้วยความเชื่อมั่นที่พร้อมจะฝากชีวิตที่เหลือไว้ที่เขา เธอกลับมาที่บ้านด้วยใบหน้าเคร่งเครียด ไม่กล้าบอกพ่อเรื่องในวันนี้ สองเท้าย่องเข้าไปในห้องลับแห่งหนึ่งที่อยู่ด้านหลังห้องของซูเหยียน ภายในห้องแห่งนั้นมีเอกสารลับมากมาย รวมถึงโฉนดที่ดินที่ถูกจัดเก็บไว้ในตู้เซฟ ล็อกด้วยรหัสลับที่เธอก็ไม่สามารถล่วงรู้ได้ เด็กสาวใครรู้ถึงรหัสลับที่จะเปิดตู้เซฟนี้ มือเรียวเล็กจิ้มไปที่ตัวเลขหลายตัวที่เธอดาดเดาว่าจะสามารถเปิดได้ทว่าลองไปแล้วกี่ครั้งก็ยังไม่สามารถเปิดได้ เธอนั่งคิดอยู่นาน จึงลองใส่รหัสที่ใกล้ตัวเธอมากที่สุดนั่นคือวันเกิดของเธอ พอเธอใส่รหัสผ่านนั้น ตู้เซฟก็เด้งเปิดออกอย่างว่าง่าย สาวน้อยดวงตาลุกพาว
ไม่น่าเชื่อว่าพ่อจะตั้งรหัสตู้เชฟเป็นวันเกิดของเรา ภายในตู้เชฟนั้นมีโฉนดที่ดินเป็นปึก รวมถึงเงินสดจำนวนมาก ตั้งกองเรียงรายจนเธอที่มองเห็นไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเอง เธอค่อยๆหยิบโฉนดเหล่านั้นออกมาคลี่ดูทีละแผ่น ยิ่งน่าตกใจมากกว่านั้น เพราะในโฉนดทุกแผ่นเป็นชื่อของตัวเอง อะไรกันเนี่ย นี่มันชื่อเราทั้งหมดเลยนี่ เธอไม่อยากเชื่อว่ากรรมสิทธิ์ในที่ดินทุกที่จะเป็นของเธอ เธอเข้าใจมาตลอดว่า เธอมีสิทธิเฉพาะบางส่วนเท่านั้น เพราะธุรกิจที่ทำผูกมัดกับประธานบริษัท หรือผู้สืบทอด ทว่าตอนนี้เธออายุยังไม่ถึง สิบแปด ปี ยังไม่เป็นผู้สืบทอดโดยสมบูรณ์ตามกฎของตระกูล ชื่อในโฉนดควรเป็นของพ่อสิ แต่เธอหาได้สนใจว่าชื่อจะเป็นของพ่อหรือของใคร เพราะในใจตอนนี้รู้เพียงว่าต้องโอนพื้นที่เหล่านั้นให้กับชายคนรัก เพื่อช่วยเขาให้เป็นอิสระจากผู้หญิงคนนั้น และรักกับเธอได้อย่างเปิดเผย เราคือคนคนเดียวกัน ถ้อยคำยังคงตราตรึงในหัวใจของเธอ การโอนพื้นที่ให้เขา นอกจากจะได้รับอิสระแล้ว ยังคงเชื่อมั่นว่าเขาจะต้องดูแลพื้นที่ของเธอได้อย่างดี ทั้งนี้ย่อมเข้าใจว่ากรรมสิทธิ์ก็ยังคงเป็นของตัวเอง แม้จะโอนให้เขาแล้วก็ตาม
เข้าวันรุ่งขึ้นเธอตัดสินใจไปยังที่ดินพร้อมกับเฟยอวีนำเอกสารต่างๆ ไปตามคำแนะนำของเขา กระทั่งดำเนินการเสร็จสิ้น ชายหนุ่มหายใจเข้าลึกสุดจะหาคำมาบรรยาย ความรู้สึกตื่นเต้นพลุ่งพล่านทั่วร่างกายทำให้เขาเก็บอาการไว้ไม่ได้ ความรู้สึกถึงความสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการไหน ล้วนเป็นความสุขใจที่เขาไม่เคยได้ลิ้มลอง ทางด้านของซูเหยียน หลังจากเห็นลูกสาวยืนอยู่หน้าจอทีวีในวันนั้น เมื่อเธอเดินออกไปก็หยิบรีโมทเปิดทีวี ปรากฏว่าเขาเจอลี่เฟยอวีให้สัมภาษณ์กับผู้หญิงคนนั้น และฟังความเคลื่อนไหวของลี่หวังเฟยที่มีการขยายธุรกิจ ยิ่งทำให้เขาอยากจะฆ่าลี่เฟยอวีให้เร็วที่สุด เพราะให้โอกาสเขาได้พูดคุยถึงความสัมพันธ์กับซูเหวินแล้วทว่าชายหนุ่มก็ยังเงียบไปไม่บอกครอบครัวมาพูดคุย ยิ่งครั้งนี้ยังเห็นชายหนุ่มยืนให้สัมภาษณ์กับหญิงอื่นที่ไม่ใช่ลูกสาวของตนเอง ก็ยิ่งโกรธเคือง
ครั้งนี้แม้ว่าซูเหวินจะไม่เห็นด้วยกับการกระทำของพ่อก็ตาม พ่อจำเป็นต้องทำ ซูหยวนตัดสินใจแน่วแน่ ครั้งนี้ต้องกำจัดลี่เฟยอีหวีให้ได้ ไม่อย่างนั้นคนที่เสียใจที่สุดคือซูเหวินลูกสาวเพียงคนเดียวของเขา ซูหยวนนัดประชุมแผนลับกับตระกูลไปเช่นเดิม เพื่อล่อลี่เฟยอีหวีและคนที่เกี่ยวข้องออกมา แน่นอนว่ามีซื่ออิงอยู่ด้วย โดยมีมือปืนซุ่มยิงจากหลายที่ เพราะไปเสวียนแย่รู้ว่าเธอแอบคบคิดกับลี่เฟยอีหวีไม่บอกความจริงกับเขา เขาจึงต้องกำจัดเธอ แม้ว่าเธอจะเป็นเพื่อนรักของซูเหวินก็ตาม หากใครคิดไม่ดีกับซูเหวิน คนนั้นถือเป็นศัตรูของเขาทันที แม้ในใจรู้ว่าซื่ออิงรักเขามากแค่ไหนทว่าหัวใจของเขามีให้ซูเหวินเพียงผู้เดียว วันนี้เราต้องจัดการลี่เฟยอีหวีให้ได้ ไม่อย่างนั้นจะเป็นภัยต่อพวกเรา คำสั่งของซูหยวน ไปรั่วอย่างฉุกคิดบางอย่าง เมื่อครั้งที่แล้วเราทำพลาดเพราะซูหวน ครั้งนี้หวังว่าจะไม่เกิดขึ้นอีก ใช่ ซูหยวนตอบกลับ เพราะลูกสาวตัวดีของฉัน แต่ครั้งนี้เราต้องใช้ซูหวนเป็นเหยื่อล่อ ไปรั่วยางกล่าว เสียงเข้มที่นั่งมุมโต๊ะพูดแทรกขึ้นมา ไม่ได้นะครับพ่อ มันอันตรายเกินไป เอาอย่างนั้นแหละ หลานเสวียน ในที่แห่งนี้ก็มีเพียงซูหวนคนเดียว ที่ลี่เฟยอีวีเชื่อใจ ถือว่าครั้งนี้อาลงโทษเด็กนั่นก็แล้วกัน คุณอาซู หากใครทำพลาดอีกล่ะ ไปรั่วยางเอ่ยถามเพื่อน แต่กลับได้คำตอบของลูกชายแทน ผมมีแผนสำรอง หากเกิดเรื่องไม่ชอบมาพากล ให้ทุกคนรีบพาซูเหวินออกไปให้ได้ ผมจะจัดการลี่เฟยอีวีเอง งั้นก็ตามนั้น ทุกคนแยกย้ายประจำจุด รับทราบ เหล่าลูกน้องของไปรั่วหยาง ร่วมมือกับลูกน้องซูหยวน เข้าประจำที่รอเพียงเป้าหมายออกมา
ทางด้านของซูเหวินและเฟยอีทั้งสองคนกำลังออกจากสำนักงานที่ดิน ขณะนั้นเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น เป็นสายเรียกเข้าจากพ่อของเธอ เธอกดรับสายนั้นทันที เมื่อได้ยินเสียงจากปลายสาย ดวงตาของเธอแดงก่ำมีน้ำใสๆคลอ พ่อเป็นอะไรคะ คือพ่อหายใจไม่ออก รู้สึกแน่นหน้าอกมาก สงสัยโรคเก่าจะกำเริบซูเหวินลูกอยู่ไหนมาหาพ่อหน่อยได้ไหม ก่อนตายพ่ออยากเห็นหน้าลูกสักครั้ง พ่อพ่ออย่าเป็นอะไรนะคะ หนูกำลังจะไปค่ะ พ่อรอหนูเลยนะคะ พ่อ
ไฟอีเห็นสภาพของสาวน้อยร้องโห่ออกมาเสียงดัง จนเขาที่ยืนคุยโทรศัพท์อยู่ไม่ไกล ต้องรีบวิ่งเข้ามาดู ร่างหนาเขย่าตัวของเธอให้ได้สติ พ่อหนู เขากำลังจะตาย อะไรนะ สูเหยียนเป็นอะไร พี่เฟยเฟยเฟย พาหนูกลับไปหาพ่อได้ไหม หนูขอร้องนะคะพี่เฟย <laughs> ชายหนุ่มเงียบอยู่นาน ในใจรู้ว่า หากไปตอนนี้ซูเหยียนได้ฆ่าเขาแน่ แต่ก็ต้องไป เพราะเห็นสภาพของซูเหวินในขณะนั้น เขาทนดูต่อไปไม่ได้ เมื่อเห็นใบหน้าเด็กสาวที่มีน้ำตาไหลพลุ่งพลูออกมาร้องโฮ แทบจะขาดใจอยู่ตรงหน้า เขาจึงต้องตอบตกลงในทันที ทว่า ลี่เฟยอุ๋ยกลับสงสัยว่า ซูเหยียนแข็งแรงขนาดนั้น ทำไมถึงล้มป่วยกระทันหันได้ ในใจครุ่นคิดตลอดทางว่านี่อาจเป็นกับดักก็ได้ จึงส่งข้อความหาหลิวเม่ยที่กำลังเดินทางมาหลังจากรู้เรื่องที่ดินว่า เขาสามารถถือครองได้สำเร็จ หลิวเม่ยหยาง เธอรีบมาเร็วๆนะ ส่งคนติดตามมาด้วย ถึงที่หมาย ฉันจะส่ง location ให้เธอ เป็นอะไรเฟยอี ฉันรู้สึกไม่ชอบมาพากล ซูเหยียนการรู้ความจริงทุกอย่างแล้ว ได้ ฉันจะรีบไป อืม เมื่อวางสาย ร่างหนาหันมามอง หญิงสาวที่นั่งอยู่ข้างๆ ก่อนจะขับรถไปยังเป้าหมาย ซูเหวิน ตอนนี้เรื่องระหว่างเรามีความขัดแย้ง ถ้าพ่อยังไม่มาสู่ขอเธอกับพ่อของเธอ ความลับของเราเกรงว่าจะมีง่าย ถึงวันนั้นพี่ต้องมีชีวิตอยู่ให้ได้
ทางด้านของซื่ออิง ได้รับข้อความจากไปเสียนแย่ เมื่อเธอเห็นข้อความในมือถือ มือก็สั่นรัว ตื่นเต้นอย่างบอกไม่ถูก เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่ไปเสียนแย่ทักหาเธอ ซื่ออิง ฉันมีเรื่องจะบอกเธอถึงความสัมพันธ์ของเรา มาหาฉันตามที่อยู่ที่ส่งให้ ด้วยความที่เป็นคนที่เธอรัก ไม่ว่าเขาจะพูดอะไรเธอเชื่อหมดหัวใจ และยิ่งตอนนี้ เธอดีใจอย่างมาก รีบเข้าไปแต่งตัวแต่งหน้าให้ดูสวยงามให้เหมาะสมกับเขา รีบขับรถไปยังเป้าหมายตาม location ทันที หญิงสาวยิ้มกว้างอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน จนรถมาจอดที่สถานที่แห่งหนึ่ง เป็นพื้นที่ของซูเหวินที่ล้อมรอบด้วยป่าไม้ ซื่ออิงยืนนิ่งอยู่นานก่อนซูเหวินและเฟยอุ๋ยจะวิ่งกรูเข้ามา ดวงตาของซื่ออิงเปิดกว้างเมื่อเห็นเพื่อนสาวร้องโห่อย่างบ้าคลั่ง และน่าแปลกใจที่ข้างกายมีเฟยอุ๋ยตามมาด้วย เฟยอุ๋ยมาในพื้นที่ของซูเหวินได้อย่างไร เขาไม่รู้หรอว่าพื้นที่นี้อันตราย เอ๊ะ ทำไมพี่เสี่ยนถึงนัดเรามาที่นี่ล่ะ เหล่าสมุนสอดส่องอยู่นาน กำลังเคลื่อนเท้าเข้าใกล้เป้าหมาย ทว่ามีซูเหวินอยู่ด้วย จึงลำบากต่อการเพ่งเล็งเพราะหากยิงพลาดอาจโดนเธอได้ เป้าหมาย มีสองคน เด็กคนนั้นอีกหนึ่ง ได้รับคำสั่ง ลูกน้องที่มีฝีมือในการยิงปืนที่ซูเหยียงคัดมา เพ่งเล็งปลายกระบอกปืนไปที่หน้าอกของเฟยอุ๋ยและซื่ออิง ไกปืนถูกเหนี่ยวโดยชายทั้งสองคน คนหนึ่งเล็งไปที่เฟยหวี อีกคนเล็งไปที่ซื่ออิง ยิง สิ้นเสียงคำสั่งกดเหนี่ยวไกปืนทันที ทว่าความเร็วในการยิงถูกสกัดด้วยกระสุนอีกนัดจากฝั่งตรงข้ามนั่นคือเหมยหยางที่มาทันเวลา และเธอซุ่มยิงจากอีกฝั่งทำให้ลูกกระสุนฝังไปที่ขมับของมือปืนคนนั้นทำให้ลูกกระสุนเสียหลักไม่โดนตัวของเฟยหวีทว่าอีกลูกหนึ่งไม่ได้รับการสกัดได้ทันเวลา ถูกฝังที่อกซ้ายของซื่ออิงอย่างไร้เสียง ฝึบ อกซ้ายกระตุกหนึ่งที ร่างเล็กร่วงโรยลงพื้นเลือดไหลซึมออกจากเสื้อสีขาวของเธอ ดวงตาพร่ามัวยังมีสติอยู่ จ้องมองไปที่ที่แสงไกล พลางนึกถึงครั้งแรกที่ได้รับข้อความจากผู้ชายที่รัก เธอจำความรู้สึกนั้นได้เป็นอย่างดี แม้ตอนนี้รู้ว่าตัวเองกำลังจะตาย ก็ยังคงยิ้มอย่างสุขใจ ก่อนกล่าวประโยคที่น่าจดจำ หากเป็นพี่แล้ว อิงยอมทุกอย่าง แม้พี่จะบอกให้อิงมาตายก็ตาม ดวงตาสาวน้อยที่มีน้ำตาไหลออกมา หลับลงในทันที ไปเสียนแย่ส่องกล้องดูใบหน้าสาวที่เขาทำให้เธอต้องตาย แม้แต่ดวงตาที่เศร้าสลดของเขา ก็ยังไม่มีให้เห็น ซูเหวินในขณะที่วิ่งไม่คิดชีวิต หันวาบมามองร่างเพื่อนที่ล้มลง เธอวิ่งกรูเข้าหาเพื่อนสาวอย่างตกใจ ขณะที่ร่างจะสวมกอดเพื่อน เสียงปืนก็ดังขึ้น ปัง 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 เหล่าสมุนยื้อแย้งซูเหวินออกมาให้ไกลจากเป้าหมาย พร้อมยิงสกัดจากหลายฝั่ง หลิวเหม่ยแยงสั่งลูกน้องที่ติดตามยิงกระหน่ำสวนทันที เฟยหวีในตอนนั้น มองเห็นซื่ออิงก็รู้สึกสงสารขึ้นมา เธอถูกฆ่าเพราะเขาแท้ๆ จึงตัดสินใจอุ้มร่างของเธอหลบหนีทันที โดยมีหลิวเหมยหยางยิงสกัดเอาไว้ แผนสองเริ่ม ไปเสียนย่วยชักปืนกระบอกยาวขึ้นมาเพ่งเล็งไปที่เฟยหวี ที่ในขณะนั้นวิ่งอุ้มร่างซื่ออิงหลบกระสุนไปพลาง ด้วยเสียงปืนที่ยิงมาจากหลายที่จนหลิวเหมยหยางไม่สามารถโฟกัสจุดได้ ได้เพียงยิงสกัดให้เฟยหวีตามที่เห็นเท่านั้น ทว่ามีอีกหนึ่งคนที่เธอไม่สามารถมองเห็นได้นั่นคือไปเสียนแย่ เขาตัดสินใจลั่นไกปืนไปยังจุดหมายทันที
เจ้าเหวิน ปล่อยฉัน ปล่อยฉัน ฉันจะไปหาเธอ เขากระฟัดกระเฟียดสุดแรง นายอยากตายหรือไง เสียงตวาดของเพื่อนสาวเรียกสติ ปล่อยฉัน เมื่อสิ้นเสียงชายหนุ่ม ร่างหนาก็หมดสติ โน้มตัวเอนกายลงบนตักของเพื่อนสาว นายนี่ จริงๆเลย ทางด้านไปเสวียนเย่ เมื่อรู้สึกตัวได้ว่าคนที่เธอยิงเป็นซูเหวิน คนที่รักและอยากปกป้องไปชั่วชีวิต แต่เธอต้องโดนกระสุนจากมือของเขา ชายหนุ่มดวงตาคลอ ร้องโห่ออกมา สุเหวิน สวมกอดร่างที่อ่อนแรง เท่าประคองขึ้นมาซุกที่อก ก่อนจะนำตัวส่งโรงพยาบาล ทางด้านซูเหยียนเมื่อทราบข่าวว่าลูกรักถูกยิง ร่างท้วมก็ทรุดลงที่พื้น พร้อมไปที่โรงพยาบาลในทันที หลิวเหมยหยางมองมาที่ซื่ออิง เด็กสาวที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่แต่ต้องมารับกรรมที่ไม่ได้ก่อ จึงวางมือไปที่รูจมูกของเธอ ปรากฏว่าเธอยังมีลมหายใจ แต่คงไม่น่ารอดถึงกรุงเทพ จึงตัดสินใจพาร่างสาวแวะที่โรงพยาบาลใกล้ที่สุด